สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันในคาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูบีบีนะคะ ค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำพ้องอยู่นะคะเด็กๆ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนไปในเรื่องของคำพ้องรูปใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะว่าคำพ้องคำพ้องคืออะไรนะคะ ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หก นะคะ คำพ้องหมายถึงคำที่เขียนเหมือนกันหรือออกเสียงเหมือนกัน แบ่งเป็นสองชนิดดังนี้นะคะ ก็คือแบ่งเป็นคำพ้องรูปและคำพ้องเสียง เมื่อวานเด็กๆได้เรียนไปในเรื่องของคำพ้องรูปใช่ไหมคะ คำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน อ่านต่างกันและความหมายต่างกันนั่นเองนะคะ ในวันนี้เราจะมาดูในเรื่องของคำพ้องเสียง ว่าหมายความว่าอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ลักษณะของคำพ้องเสียงนะคะ คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน และความหมายก็แตกต่างกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ ค่ะ ตัวอย่างคำพ้องเสียง คำแรกที่ครูยกมาให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือคำว่าการ กอานอการนะคะ เวลาอ่านออกเสียงออกเสียงว่าการ ทีนี้เรามาดูค่ะ การ ถ้าเป็นกอารอการ หมายถึงงาน สิ่ง หรือเรื่องที่ทำนะคะ ถ้าเป็นการกอารอนอการันนะคะ หมายถึงเหตุ เขา มูล ถ้าเป็นกอาลอการ หมายถึงเวลานะคะ ส่วนการกอายอจอนอการัน หมายถึงทอง ถ้าเด็กลองสังเกตนะคะ คำทั้งหมดนี้อ่านออกเสียงว่าการนะคะ แต่เวลาที่เราเขียน จะไม่เหมือนกันและความหมายก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะนำไปใช้ต้องเลือกให้ถูกต้องด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าจันออกเสียงจันนะคะ ดูค่ะ จอ อะนอจัน จันหมายถึงชื่อไม้ต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ ผลสุกสีเหลือง หอมกินได้ หรือที่เราเรียกว่าลูกจันนะคะ ส่วนจอ อะนอ ทอนอการัน จันในที่นี้หมายถึงชื่อพันไม้บางชนิดที่มีเนื้อไม้ดอกหรือผลหอมใช้ทำยาและปรุงเครื่องหอมนะคะ เหมือนไม้จันนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นจออะนอทรการัน จันในที่นี้หมายถึงดวงเดือนหรือว่าดวงจันทร์นั่นเองนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างคำที่คุณครูเนี่ยยกมาให้เด็กๆดูนะคะ นอกจากนี้คุณครูก็ยังมีวิดีโอในเรื่องของคำพ้องเสียงมาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปดูคลิปวิดีโอเลยค่ะ
คำพ้องเสียง คำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนต่างกันและมีความหมายต่างกัน
ตัวอย่างเช่น คำว่า กำนัน อ่านว่า กำนัน หมายถึง ตำแหน่งผู้ปกครองลูกบ้าน ประโยคที่ได้จากคำว่า กำนัน เช่น เขาเป็นกำนันคนแรกของตำบล กำนัน อ่านว่า กำนัน หมายถึง ของที่ให้ด้วยความนับถือ ประโยคที่ได้จากคำว่า กำนัน เช่น ผมกำนันเขาด้วยเงิน เป็นค่าตอบแทนที่ช่วยเหลือมาตลอด ต่อไปคำว่าทาส อ่านว่า ทาส หมายถึง บ่าวทั่วไป ผู้ที่ขายตัวลงเป็นคนรับใช้ ประโยคที่ได้จากคำว่าทาส เช่น การเลิกทาสมีตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้า ทาส อ่านว่า ทาส หมายถึง สารเนื้อเดียวล้วนซึ่งประกอบด้วยบันตาอะตอมที่มีโปรตอนจำนวนเดียวกันในนิวเคลียส ประโยคที่ได้จากคำว่า ทาส เช่น คาร์บอนเป็นธาตุชนิดหนึ่ง ต่อไป คำว่าข้าง อ่านว่า ข้าง หมายถึง เบื้อง ส่วนประโยคที่ได้จากคำว่า ข้าง เช่น พ่อตัดหญ้าอยู่ข้างบ้าน ข้าง หมายถึง ลิงชนิดหนึ่ง ประโยคที่ได้จากคำว่า ทาส เช่น แม่พาน้องไปดูค่างที่สวนสัตว์ ต่อไปคำว่าพรรณ อ่านว่า พรรณ หมายถึง สีของผิว ประโยคที่ได้จากคำว่าพรรณ เช่น ผู้หญิงคนนี้มีผิวพรรณที่สวยงาม พรรณ อ่านว่าพรรณ หมายถึง พวกพ้อง พี่น้อง วงวาน เหล่ากอ ประโยคที่ได้จากคำว่าพรรณ เช่น กล้วยไม้เมืองไทยมีหลายพันธุ์ และสุดท้ายคือคำว่า สัตว์ อ่านว่า สัต หมายถึง สิ่งมีชีวิตซึ่งแตกต่างไปจากพันธุ์ไม้ ส่วนมากมีความรู้สึกและเคลื่อนไหวย้ายที่ไปได้เอง ประโยคที่ได้จากคำว่าสัตย์ เช่น แม่พาน้องไปเที่ยวสวนสัตว์ สัตว์ อ่านว่า สัต หมายถึง ความจริง ประโยคที่ได้จากคำว่าสัตย์ เช่น พ่อของฉันเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะในเรื่องของคำพ้องเสียง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆพอจะแยกแยะออกได้ไหมคะว่าคำไหนเป็นคำพ้องรูป คำไหนเป็นคำพ้องเสียง และคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียง เราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูสรุปความรู้ความเข้าใจกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาดูคำพ้องรูปนะคะคำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกันนะคะ ส่วนคำพ้องเสียง อ่านออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน ความหมายต่างกันเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสรุปความรู้ในเรื่องของคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอ ที่ให้ความรู้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ และคุณครูมีการบ้านค่ะ การบ้านวันนี้นะคะจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดในหน้าที่ สี่สิบสาม และหน้าที่ สี่สิบสี่ เด็กๆทำตาม คำอธิบายในแบบฝึกหัดเลยนะคะ เขียนด้วยลายมือตัวบรรจงนะคะเด็กๆ บางคำถ้าเด็กไม่มั่นใจสามารถเปิดในหนังสือ หรือจะเปิดหาจากพจนานุกรมก็ได้นะคะ คุณครูไม่ได้ว่านะคะ ขอให้เด็กทำมาให้ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ